ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมติดตามและสรุปผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2565 โดยในวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสะสมรวม 7 ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม 2 คน ผู้เสียชีวิตรวม 6 คน ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานการประชุมติดตามและสรุปผลการดำเนินการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2565 จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อสรุปผลการเกิดอุบัติเหตุทางถนนร่วมกับทุกอำเภอผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting สำหรับการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ของจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา ผลการตรวจตามจุดสกัดจุดร่วมต่างๆ ตาม 10 มาตรการหลัก 1 ร2 ส 3 ข 4 ม หรือมาตรการ 10 รสขม ไม่สวมหมวกนิรภัย มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัย เมาสุรา ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่มีใบขับขี่ ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร ขับรถย้อนศร แซงในที่คับขัน ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ ได้มีการเรียกตรวจรถทุกชนิดทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล รถแท็กซี่ รถโดยสารประจำทาง รถจักรยานยนต์ และอื่นๆแล้วกว่า 23,000 คัน โดยดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดแยกเป็นไม่มีใบอนุญาตขับขี่มากที่สุด 1,795 ราย รองลงมาได้แก่ไม่สวมหมวกนิรภัย 1,626 ราย มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัย 529 ราย เมาแล้วขับ 461 ราย ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย 398 ราย ขับรถย้อนศร 362 ราย ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร 75 ราย และใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ 31 ราย ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ของจังหวัดสมุทรปราการ ในวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 7 วันอันตราย ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสะสมรวม 7 ครั้ง บาดเจ็บรวม 2 คน ชาย 2 คน เสียชีวิตรวม 6 คน ชาย 6 คน สาเหตุเกิดจากการขับขี่รถเร็วเกินกำหนดเมาแล้วขับ โดยถนนกรมทางหลวงถนนในเมืองเทศบาล เป็นเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด ส่วนพาหนะที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดได้แก่รถจักรยานยนต์
สอบเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เราจะมีโรงเรียนทดสอบเนี่ยมันจะมีประเภทหูฟังให้ถ้าเกิดอ่านภาษาไทยไม่ออกนะคะแต่ผู้ที่ในคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งคนที่ผ่านเนี่ยก็มีพอสมควรนะแล้วเราแยก จะเอามายังไง คือเราไม่รู้ว่าคนที่วิ่งขับรถบนท้องถนน
ในส่วนนี้นะครับของตำรวจเรานะครับก็ ก็มีการตั้งจุดตรวจ ส่วนอื่นๆก็ เรื่อง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.